สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูเพชรนะคะ ในกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ วันนี้นะคะครูเพชรเนี่ยจะมาพาเด็กๆนะคะทำกิจกรรมเดินต่อเท้านั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ เรามายืดเหยียดร่างกายกันก่อนให้เด็กๆนะคะ กระโดดตบ 5 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 จากนั้นนะคะก็ให้เด็กๆนะคะ ก้มลงไปแตะปลายเท้านะคะ สลับกัน 10 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จากนั้นนะคะให้เด็กๆหมุนเอว 5 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5แล้วก็เปลี่ยนข้างค่ะ 1 2 3 4 5จากนั้นนะคะ เดี๋ยวครูเพชรเนี่ยจะสาธิตให้เด็กๆนะคะ ดูก่อน1รอบแล้วเด็กๆนะคะ ก็ทำตามครูเพชรนะคะ การเดินต่อเท้านะคะก็คือให้เด็กๆนะคะก้าวเท้า ก้าวขาไปที่ด้านหน้า สมมติว่านี่คือขานะคะก้าวเท้าก้าวขาไปที่ด้านหน้า1ข้างแล้วก็ข้างถัดไปนะคะ ก็ให้เดินต่อเท้าก็คือเดินชิดปลายเท้าของ เท้าที่อยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็สลับกัน ไป แบบนี้นะคะเดี๋ยวครูเพชรเนี่ยจะเดินให้เด็กๆดูก่อน ก็คือ เดิน 1 2 3 4 5จากนั้นเด็กๆก็หันหลังกลับมานะคะ แล้วก็เดิน 1 2 3 4 5เดินนะคะให้ปลายเท้า นะคะ ชนกับส้นเท้า สลับกันไป สลับกันไป เดินเป็นเส้นตรงนะคะถ้าเด็กๆเนี่ยทำกิจกรรมนี้แล้วนะคะ ก็ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ส่งมาให้ครูนะคะ ดูกันตามทางไลน์กลุ่มกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในกิจกรรมถัดไปค่ะ บ๊ายบาย